สวัสดีครับ ผมอุ้มโตต้าโคราชนะครับ วันนี้ก็จะพามาชมกับอีกหนึ่งคันนะครับ แต่งชุด GRS4 นะครับ ได้ทำการเปลี่ยนในส่วนของด้านหน้าใหม่นะครับนี่นะครับชิ้นหน้า ขนาดใหญ่นะครับกรอบเปลี่ยนใหม่เลยนะครับ เป็นงาน พาร์ทแท้นะครับ ผมตัวนี้นะครับผม ก็ ถ้ารุ่นที่จะใส่ได้ก็ต้องเป็นรุ่นที่เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับ เพราะว่าตัวไฟโปรเจคเตอร์ตรงเนี้ยเขาจะเล็กนะครับ เพราะตัวนี้มันจะยาวมาทางนี้เลย แต่ถ้าเป็นไฟธรรมดาก็ต้องเปลี่ยนเป็นโปรเจคเตอร์ก่อนนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเกรดรุ่นตัวยกสูงนะครับผม ก็จะมีโลโก้ GR ตัวนี้มาให้นะครับผม ประมาณนี้ครับด้านหน้าเดี๋ยวไปดูด้านข้างกัน ครับผมไล่มาด้านข้างนะครับ ก็เปลี่ยนโป่งล้อให้เป็นขนาดใหญ่นะครับ ให้รับกับตัวกันชนด้านหน้าของตัว GRS4 นะครับผมแล้วก็ เปลี่ยนยางใหม่นะครับแม็กยางเป็นขอบ 18 นะครับ ตัวนี้เป็นยาง 275/65 R18 นะครับ เป็นของ Oasis นะครับผม ยกหน้าขึ้นอีกประมาณนิ้วหนึงนะครับ แล้วก็ด้านข้างนะครับ ก็เปลี่ยนในส่วนของกระจกมองข้างนะครับ เป็นขนาดใหญ่นะครับ ผมให้เข้ากับสไตล์รถเป็นแนวออฟโรดนะครับ ยืดออกได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ตัวกระจกนะครับ ก็เปลี่ยนเป็นบานใหญ่เนาะก็ตัวนี้ก็จะปรับไฟฟ้าได้นะครับ ส่วนตัวด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นการปรับมือนะครับ เพื่อดูมุมหรือว่าองศาของล้อนะครับ เวลาเราจอดเทียบนะครับ โอเคนะครับผมด้านท้ายนะครับ ผมก็ได้เปลี่ยนเป็นพวกโลโก้เป็นสีดำนะครับ มือเปิดก็เป็นสีดำนะครับทำให้มันดูดุดันมากขึ้นนะครับ แล้วก็ตัวกันชนท้ายเนี่ยตัวนี้ก็ทำเป็นสีดำเงานะครับ ใส่เป็น roll bar นะครับ ทรงปืนนะครับของ Hamer นะครับผม roll bar ทรงปืนนะครับ จะเป็นเหมือนตัว Hamer นะครับ นี่ ก็จะ แข็งแรงครับผม เหล็กหนา ครับผมสามารถบรรทุกของหนักได้นะครับ แต่ก็ไม่ต้องแนะนำหนักมากครับ นี่ ประมาณนี้ครับ